เดี๋ยวนี้ข่าวรถมือสองย้อมแมวเต็มไปหมด ไม่ผิดครับที่คุณจะกังวลเรื่องรถมือสอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกความลับของร้านเราให้คุณฟัง รถทุกคันที่เราซื้อเข้ามาตรวจเช็คสภาพมากกว่า 100 รายการ เรามี QC ตรวจเช็คสภาพอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ช่วงล่าง โครงสร้างหลัก ต้องเดิมทุกอย่างทางเราขัดเคลือบสีรถทุกคัน ภายในสวยเหมือนใหม่ ภายนอกเหมือนออกป้ายแดง ความลับของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ต้องบอกงี้ว่าเรายังมีรับประกันหลังการขายให้ทุกคนด้วย เรารับประกันอะไหล่ที่เกี่ยวกับเครื่องช่วงล่างมากกว่า 180 รายการ ถ้าเกิดว่าอะไหล่ของคุณเสียหรือมีปัญหาสามารถเคลมได้ที่ศูนย์ตามยี่ห้อ ออกโตโยต้าเคลมที่โตโยต้าออกฮอนด้าเคลมที่ฮอนด้าทั่วประเทศเรารับประกัน 2 ปีหรือ 20,000 กิโลต้องบอกว่าอุ่นใจสุดๆนะครับ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรากล้ารับประกันรถของเราว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อผิดกฎหมาย ถ้าเกิดว่ามีเรายินดีซื้อคืนนะครับ เรากล้ารับประกันเพื่อที่จะให้ลูกค้าอุ่นใจให้ได้มากที่สุดเพราะที่สมโภชน์ของเรานะครับ ครบจบอุ่นใจที่นี่ที่เดียว